สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อ้ายสิทธิ์หาเห็ดคือเก่าครับ มื้อนี้มาหากบครับพี่น้อง มา ไปเบิ่งนำกันครับว่าสิได้บ่ มาพี่น้อง เที่ยงเที่ยงครับ มาหาพี่น้องว่าสิได้บ่ ตามลุ้นครับ หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วหมานแรกแหกหมานครับพี่น้องได้สองตัวแล้วครับหมานแล้วครับหมานแล้วนะครับ กบหมอบครับ กบเขาไง ได้สองตัวแล้วครับหมานหมานแล้วครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่งแต่อยู่ตรงไหน
นี่
โอ้เขาหู้ครับพี่น้อง โอ้สามตัวแล้วครับพี่น้อง ได้สามตัวแล้วครับ ได้สามตัวแล้วครับพี่น้องโอ้หมานหมานครับพี่น้องอ่านนี่ไหม เจอแต่ห้อยครับพี่น้อง อุ้ยมองนี่ปลาหลายหลีครับ ห้อยกบก็หลายยังไม่เห็นกบครับพี่น้อง นั่นได้แล้วพี่น้องเห็นแล้วนั่นว่าป๊อบก็เห็นปุ๊บเลยครับนั่นเห็นบ่พี่น้อง โอ้โหมาเลยมานเลยครับพี่น้อง ก็มานแท้ครับ ตัวที่หาแล้วครับพี่น้อง โอ้หมานหมานครับพี่น้องหมานหมานหมานแห้งครับมือนี่ งานนี่เฉพาะเฉพาะงานนี้ครับพี่น้อง อู้ปลาหลายครับยุ่มขึ้นพี่น้อง สุดยอดเลยครับ บุญ โอ้ปลามันบ้อนขึ้นเลยพี่น้อง เห็นบ่ โอ้คักอีหลีพี่น้อง นี่ โอ้มันขึ้นไหม เนาะพี่น้อง
แม่เราดองคนแม่นี่มัน เล็กหน่อย
หอยใหญ่เลยครับวันนี้ จักอยู่บังไหน โอ้ย
มันนอนเนี่ย
พี่น้อง เบิ่งห้อยแต่ห้อยครับโอ้ย นะครับพี่น้อง
<coughs> เพชรสมัย
ได้อีกแล้วใส่อู้ก็ได้อีกแล้วพี่น้อง อู้มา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 พี่น้องนะนะ มาแห้งมาแห้งมือนี่ มายังแห้งพี่น้องมือนี่ โอ้ย
ปวดมาหน้าปวดมาหน้าดอง
นะครับ อยู่ใน อยู่ในห้อยนะครับ ในห้อยคุ้ยที่เหยียบไว้ครับพี่น้อง อยู่ในน้ำ โอ้ มาหลีครับพี่น้องมือนี่ ใส่เสื้อลายแล้วก็ใส่หมวกลายหมานหลีครับพี่น้องมือนี่ นะครับ โอ้ยไผมานำมาสองคนครับพี่น้อง โอ้ ได้แปดโตแล้วครับพี่น้อง โอ้ เสียงป้าก็จุบจิบเลยพี่น้องเอ้ย ได้ปะ ฮะ
ดิ้งอ่ะ
อุ้ย
ดิ้งพวก
อุ้ย อุ้ยพี่น้อง
มาวะ
อยู่ไหนเนาะนี่ นี่นี่ อุ้ย
โซน
โอ้พี่น้อง กระโดดครับ เอาเอา โอ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวใหญ่นั่นโชว์นะเฮ้ยมึงนะอู้พี่น้องตัวใหญ่เลยครับ หูบอ หูบอหูบอบันนี้ เอา
แล้วเอากันโบย
โอ้แล้วครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย โอ้ ได้หลายแล้วครับพี่น้อง บอนะอู้ ว้าตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ ใหญ่จริงๆนั่น โอ้ โอ้หมาแห้งหมาแห้งพี่น้อง หมาแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ เอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง รีบกดรับกดสักไลค์ให้ด้วยครับพี่น้องเด้อติดตามให้พี่น้องครับ เอาสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ